กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนกันยายน 2566 ครับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของคุณผู้ฟังมีอะไรน่าสนใจกันบ้างในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับ และพิเศษสุดสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านทั้งหมด108ชนิดหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับเป็นว่านที่มีพลังด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงสามารถที่จะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้สีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นี้นะครับผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วหลายพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีฝ่ายฆราวาสฝ่ายพระสงฆ์นะครับทำพิธีเจริญพุทธมนต์ปลุกเสกถูกต้องตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะบูชานะครับไปเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองใช้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับติดต่อเจรจาค้าขายสำเร็จเป็นผลดีนะครับลูกค้าติดกันตรึมก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาบูชาได้เพียงแค่แอด ID Line ใต้ข้างล่างคลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวการงานของท่านได้แก่ดาวพฤหัสนั่นเองนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นยังคงอยู่เรือนภพลาภะเป็นเรือนภพโชคลาภนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะครับมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับหรือว่าการเก็งกำไรต่างๆเนี่ยจะได้ผลตอบแทนมาค่อนข้างดีนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็จะมีดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสได้ราชาโชคดาวพระราหูได้เทวีโชคนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีโชคเข้ามาถึง2ชั้นนะครับและที่สำคัญในช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสเนี่ยจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่29สิงหาคมแล้วนะครับยาวไปจนถึง8มกราคม 2567 เป็นเวลา132วันด้วยกันที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานจะมีการถอยหลังอยู่ที่เรือนภพโชคลาภนะครับทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานเก่านะครับหรือว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนะครับมีโอกาสที่จะมีลูกค้าเก่านะครับหรือว่าโปรเจกต์งานเดิมต่างๆที่มันมีการถูกเลื่อนถูกผัดออกไปนะครับมันก็มีโอกาสจะกลับมาปัดฝุ่นใหม่ทำใหม่ให้มันดีขึ้นสำเร็จขึ้นนะครับและนอกจากนี้ดาวมันอยู่เรือนโชคลาภยังไงมีเกณฑ์ได้โชคนะครับในเรื่องจากการทำงานความสำเร็จจากการทำงานเข้ามาอย่างแน่นอนครับส่วนใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่นะครับอย่างที่บอกว่าดาวช่วงนี้เดินถอยหลังเนาะนะครับยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทเก่างานเก่าเหมือนเดิมเลยนะครับใครต้องการจะสมัครงานหางานใหม่กลับไปเวเดิมกลับไปทำงานเดิมนะครับไม่ถึงว่าสายอาชีพเดิมอาจจะไม่ใช่บริษัทเดิมก็ได้แต่ว่าเป็นในลักษณะของรูปแบบนะครับสายงานอาชีพเดิมของท่านนั้นจะดีนะครับผมและในส่วนของดาวประจำตัวชาวราศีเมถุนนะครับได้แก่ดาวพระพุธดาวพระพุธไปอยู่เรือนภพสหัชชานะครับชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้ เขาเรียกว่านะครับพบเจอกับเพื่อนนะครับการเข้าสังคมการทำงานร่วมกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะดีนะครับจะมีโอกาสในการเติบโตมากขึ้นนอกจากนี้นะครับก็จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธครับดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เขาเรียกว่าเป็นคู่ประชาสัมพันธ์นะครับจะเด่นเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาการสื่อสารต่างๆเนี่ยจะเป็นผลดีนะครับทำให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะครับมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อประสานงานนั่นเองนะครับและมาในช่วงวันที่ 9 กันยายนนะครับดาวพระเกศซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะย้ายออกจากเรือนการเงินมาอยู่ที่เรือนลัคนาหรือว่าย้ายมาทับตัวของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะช่วงนี้ชาวราศีเมถุนและชาวลัคนาเมถุนนะครับมีเกณฑ์จะมีเรื่องของเซนส์สัมผัสพิเศษนะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกป้องคุ้มครองนะครับคอยชี้นำทางแสงสว่างให้กับท่านนะครับช่วงนี้ก็หมั่นเข้าวัดทำบุญนิดนึงนะครับอาจจะส่งผลทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นหนุนนำทางนะครับให้งานของท่านหรือว่าเงินของท่านนั้นดีสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องจิตใจช่วงนี้อาจจะแปรปรวนสับสนโมโหหงุดหงิดง่ายนะครับเนื่องจากดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาววิญญาณธาตุนะครับผมและมาในช่วงวันที่ 18 กันยายนนะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรมาอยู่เรือนพันธุนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนโชคลาภชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับกับผู้ใหญ่เนาะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับมีศัตรูเป็นคนที่มีอายุมากกว่ามีอำนาจมากกว่านั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้านคนในครอบครัวนะครับช่วงนี้อาจจะมีเหตุทะเลาะกันได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเป็นคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็เป็นคู่อุบัติเหตุด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนให้ระวังเกี่ยวกับการขับรถขับราดีๆมีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็สุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยได้นะครับทีนี้กลับมาในเรื่องงานนะอย่างที่บอกว่าให้ระวังการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็นะครับการทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับมีเกณฑ์จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ด้วยนะครับและมาในช่วงวันที่ 28 กันยายนนะครับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุจะโคจรมาอยู่เรือนพันธุแล้วนะครับก็จะทำให้เหมือนมีตัวช่วยมีตัวกลางนะครับมาคอยเจรจามาคอยเชื่อมความสัมพันธ์ของท่านนะครับกับผู้ใหญ่นะครับในการทำงานครั้งนี้นั่นเองนะครับและก็ดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนปุตตะโคจรมาอยู่เรือนสหัชชะนะครับก็มีโอกาสอย่างที่บอกแหละนะครับเป็นเรื่องของตัวช่วยนะครับเกี่ยวกับการทำงานงานของท่านก็จะมีการเดินไปหน้าได้นะครับอย่างสบายใจเนาะแต่ว่ายังไงดาวการงานช่วงนี้เดินโคจรถอยหลังอยู่เรือนโชคลาภนะครับใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเนาะอาจจะมีเกิดความล่าช้าในการตัดสินใจหรือว่าการดำเนินงานต่างๆอาจจะมีการถูกเลื่อนถูกผัดออกไปบ้างแต่ดาวมันอยู่เรือนโชคลาภถ้ามองในเรื่องของผลประโยชน์กำไรต่างๆเนี่ยมีเข้ามาเป็นที่น่าพอใจอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างดาวพระอังคารกับดาวพระอาทิตย์เจอกันช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องของการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะนะครับพิจารณาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับชาวราศีเมถุนนะครับหาเป็นบ่วงหน้ากบาทนะครับมาเสริมดวงให้กับตนเองนิดนึงนะครับเนื่องจากบ่วงหน้ากบาทเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เขาเชื่อว่าจะช่วยทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของดวงวาสนาการงานนะครับจากนี้ไปงานท่านเนี่ยนะครับก็ เหมือนจะดีนะแต่ว่าแค่เดินถอยหลังเนาะอาจจะมีความล่าช้าหรือว่ามีสิ่งติดขัดเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาหัวหน้าในช่วงนี้ด้วยนะครับบูชาบ่วงนาคบาศครับจะสำเร็จดีสมหวังดีเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการบวชพระบวชเณรนะครับหรือไม่ก็ไปถวายสังฆทานนะครับให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิไปด้วยให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิอยู่ในสังฆทานเราด้วยนะครับอันนี้จะช่วยหนุนดวงเสริมดวงชะตาแล้วก็ไปกราบขอพรพระพุทธรูปนะครับที่เป็นปางสมาธิคู่บ้านคู่เมืองเช่นพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรนะครับไปขอพรท่านเรื่องงานดูแล้วจะดีสำเร็จสมหวังขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับในช่วงนี้นะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนวินาศมาทับเรือนภพกดุมภะการเงินหลักต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าชาวราศีเมถุนค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับแต่ข้อดีอย่างที่บอกว่าดาวการงานมาทับเรือนโชคลาภดาวโชคลาภมาอยู่พันธุนะครับและยังได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดีนะสำหรับดาวโชคลาภท่านก็คือดาวโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรนั่นเองนะครับทำให้ช่วงนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมีโชคใหญ่หล่นทับตัวนะครับและใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับให้ซื้อนะครับในช่วงของต้นเดือนกันยายนนี้แหละมีเกณฑ์สำเร็จดีมีโอกาสได้บ้านได้รถเป็นของตนเองหรือว่าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์จะค้าขายดีนะครับมีกำไรผลตอบแทนเข้ามาค่อนข้างเยอะเป็นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีนะครับและมาในช่วงวันที่9กันยายนนะครับดาวพระเกตุคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาทับตัวนะครับทำให้ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ดีเหมือนกันเนาะอย่างที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นเองนะครับแล้วก็บวกกับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะและเป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับความเป็นวินาศมาอยู่เรือนการเงินอย่างที่บอกมีเกณฑ์เรื่องการเสียเงินแต่ข่าวดีคือดาวปุตตะมาอยู่เรือนการเงินมีโอกาสจะได้โชคจากบุตรบริวารลูกน้องนะครับหรือว่าใครที่มีบุตรมีลูกอาจจะได้รับข่าวดีนะครับความสำเร็จบางอย่างในเรื่องการเงินจากบุตรจากลูกของท่านก็ได้เนื่องจากดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับมาอยู่ที่เรือนภพกระดุมพระเนี่ยได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับอาจจะมองในแง่ดีคืออาจจะมีโชคเข้ามาแบบทุกขลาภก็ได้เช่นเดียวกันเช่นนะครับเงินประกันเงินมรดกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมและมาในช่วงวันที่28กันยายนนะครับดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพพันธุและเป็นดาวประจำตัวของท่านนะครับจะมีการโคจรโยกย้ายมาอยู่เรือนพันธุสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะครับในเรื่องอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์เรื่องของการได้ซ่อมแซมนะครับพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นให้สวยขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าให้ระวังการมีปัญหากับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ดินมรดกทรัพย์สินอะไรพวกนี้แหละเนาะนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนถ้ามองกันตามตรงในเรื่องของวาสนาการเงินผมถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับเพราะดาวพระอังคารเจ้าเรือนโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรนะครับมหาจักรคือฟูมฟักกลายเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นการหาเงินหาทองหรือใครอยากจะได้บ้านได้รถต่างๆสำเร็จสมหวังดีในเรื่องนี้แน่นอนนะครับชาวราศีเมถุนนะครับให้หาเป็นแก้วไหมทองนะครับมาบูชาหนุนดวงเสริมดวงติดตัวในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะครับเนื่องจากว่าแก้วไหมทองเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเส้นผมของพระแม่ธรณีนะข้างในเนี่ยลักษณะเนี่ยของเขาเป็นหินใสข้างในเนี่ยมีเส้นไหมสีทองอยู่ข้างในหากใครนำมาบูชาเสริมดวงนะครับก็ จะช่วยทำให้เกิดความโชคดีนะครับในเรื่องการหาเงินหาทองหรือว่าเกิดความร่ำรวยได้ง่ายนั่นเองนะครับก็ลองหามาบูชาดูแล้วกันหรือใครสนใจอยากจะบูชาแก้วไหมทองเป็นจี้สร้อยห้อยคอนะครับก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้โดยผ่านการแอด ID Line เข้ามานั่นเองนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวการเงินได้แก่ดาวพระจันทร์เนาะนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำหรือไม่ก็ไปบริจาคเงินนะครับซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดด้วยนะครับแล้วก็ไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักนั้นได้แก่ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการงานดาวพฤหัสเนี่ยอยู่เรือนภพโชคลาภลาภะยาวๆเลยนะครับจนถึงกลางปีหน้าเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสช่วงนี้มีการโคจรวิปริตนะครับตั้งแต่ในช่วง29สิงหาเนาะมีการถอยหลังนะครับยาวไปจนถึง8มกราคมเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึง8มกราคมคนโสดเนี่ยมีโอกาสจะมีคนเก่ากิ๊กเก่านะครับนั้นกลับคืนมานะครับสำหรับใครที่มีการแยกทางกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันหรือมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันแต่ถามว่ามันจะดีเลยไหมมันก็ยังไม่ดีเนื่องจากดาวมันถอยหลังอยู่นะครับแล้วก็ใครที่มีการพูดคุยอยู่แล้วนะครับเรื่องของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงที่ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ามันก็ยังคงไม่มีสถานะให้ซึ่งกันและกันอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจเนาะนะครับแต่ยังไงผมเชื่อว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับในเรื่องของความรักอย่างน้อยก็ไม่ได้ตกอริมรณวินาศไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพฤหัสมาเบียดเบียนอุปสรรคปัญหาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรต้องกังวลใจแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่บางทีมันอาจจะมีเรื่องของระยะห่างอะไรบางอย่างเข้ามานะครับแต่ว่าความรู้สึกต่างๆมันก็ยังมีให้กันแหละแต่ว่าความคืบหน้าต่างๆมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนั่นเองนะครับส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะครับในช่วงที่ดาวเดินถอยหลังอยู่เดือนโชคลาภนะครับก็พยายามเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีอาจจะมีโชคนะครับในเรื่องการเงินที่มาจากเพศตรงข้ามหรือมาจากแฟนคู่ครองของท่านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักตลอดเดือนกันยายนนี้ผมมองว่าไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับความรักนะไม่ต้องกังวลใจนะครับแต่ว่าดาวเดือนถอยหลังเนาะก็จะเป็นห่วงเกี่ยวกับคนที่สถานะไม่ชัดเจนแหละนะครับก็ยังคงไม่มีสถานะกันต่อไปนะครับยังไงให้กำลังใจทุกท่านแล้วกันนะครับชาวลัคนาชาวราศีเมถุนนะครับให้หาเป็นนาคเกี้ยวมาบูชาหนุนดวงเสริมดวงชะตาติดตัวไว้ด้วยเนาะนะครับด้วยรูปลักษณะแห่งพญานาคหรือว่างูที่เกี้ยวพันกันอยู่นี่แหละนะครับบ่งบอกถึงความรักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกันนะครับใครที่ต้องการจะบูชารักแท้นะครับอยากจะได้เจอรักแท้เนี่ยนะครับบูชานาคเกี้ยวแนะนำเลยนะครับหนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาได้ดีแน่นอนนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับดาวความรักเป็นดาวพฤหัสนะครับก็ไปทำบุญเหมือนกับเรื่องการงานได้เลยเนาะนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับการ สร้างพระนะครับเช่นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับไปร่วมบริจาคเงินหรือว่าจะถวายสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิไปด้วยหรือไม่ก็ไปสนับสนุนเป็นเจ้าภาพนะครับงานบุญงานบวชเนาะโดยเฉพาะบวชพระบวชเณรเนี่ยจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงด้านความรักนั่นเองครับวันนี้ช่องหัวใจนาคาก็ต้องขอขอบคุณชาวลัคนาชาวราศีเมถุนทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้ววันนี้นะครับยังไงก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ